โอเค สวัสดีครับ ก็อันนี้จะเป็น รีวิวเกมยุคโบราณเกมหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเกมที่ คน เขาเรียกอะไรอ่ะ คนยุคผมเนี่ยโอ้ติดกันมากนะ มันจะเป็นเกมชื่อว่า Red Alert นะครับ Red Alert นะครับ เป็นเกม สัญชาติสหรัฐนะ คิดว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเราเล่นกันได้ใน PC เลยนะครับ แต่ก่อนนี้ต้องลงเกมเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ ก็คือเนี่ยครับเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ลงเกมได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เกม chronodivide.com นะครับเนาะแล้วก็เริ่มเล่นได้ นะอันนี้มาดูกันว่าผมเล่นรอบก่อน อันนี้ครั้งที่2มั้ง นั้นรอบก่อนนานแล้วนานมากนะครับ นี่เล่นกับน่าจะพี่ชาวมาเลเซียนะครับหนึ่งท่านนะครับ เป็นทีมใช้ทีมสหรัฐเหมือนกันสหรัฐจะมีพลร่มนะครับ จะมีคนมาเติมเรื่อยๆ นะครับ Paratrooper นะ Best Paratrooper in the world นะครับ มาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงเริ่มเลยนะครับ โหลดนิดหน่อยใช้เวลาโหลดนิดหน่อยนะครับ ก็แผนผมก็คือสร้างให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ไปลุยนะครับ ผมเป็นสีแดงนะ พี่คนนั้นน่าจะสีเหลืองนะครับ โอเค เริ่มเลย มันต้องสร้างไอตัวฐานไฟฟ้าก่อนนะ บางคนมาใหม่ๆจะงงมากนะ แต่ว่าคนที่เล่นเป็นแล้วจะอัตโนมัตินะครับ กดเลยแล้วก็ตั้งขึ้นมาเลย ตรงไหนสีเขียวคือตั้งได้นะ แล้วก็สร้างฐานคนนะ ฐานคนนี้ถ้าดอกแรกๆต้องเอาหมาก่อนเนาะ หมากับวิศวกรแล้วก็พลทหารนะครับ ผมเลือกมา2ตัว ไว้เปิด map ไว้เปิด map ไม่ใช่อะไร เปิด map โอ้ยอย่าไปขายนะ เกือบขายนะครับ ไปเปิด map เปิด map นะครับ ก็คือ เพื่อความได้เปรียบเนาะ เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ทิศไหนของแผนที่นะครับ โอเค ผมควานหาแล้วนะครับ เอาหมากับทหารควานหาแล้ว แล้วก็สำคัญมาก ตอนแรกไม่รู้ก็คือรถแร่นะ ฐาน refine นะครับ ก็คือมันจะเป็นฐานที่ไว้ทำเงินนะครับ รถแร่ของพวกพันธมิตรมันจะวาร์ปได้นะ มันเป็นเรื่องของสงครามอนาคตนะ กึ่งอนาคต แล้วก็ หมาเปิด map นะครับ หา เนี่ยผมสร้างโรงแร่2อันใช่ไหมเนี่ย ไม่พอนะเอาอีกนะครับ กลัวนะครับเคยรู้ว่ามันไม่มีเงินแล้วมันแบบว่า มันทำอะไรไม่ได้อะใครๆก็รู้เนาะ เกมอะไรเงี้ยมันต้องแบบปั๊มเงินเยอะๆนะ พอเราปั๊มเยอะเราก็ได้สร้าง unit เยอะนะครับ ปั๊มน้อยมันก็ได้ unit น้อยนะครับ โอเคก็ได้ทหารออกมานะใช่ไหมเนาะ แล้วก็มีอะไรเหลือไหมนะ เราเอา เขาเรียกอะไรอ่ะ เราเอา engineer นะครับไปเข้าบ่อน้ำมันเราก็จะได้ตังค์เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็สร้าง สังเกตได้ว่าไอ้นั่นจะหมดนี่ผมเห็นฐานมาแล้วผมเห็นฐานมาแล้วสีเหลืองอะเมื่อกี้ผมเห็นละผมรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเคไอเดียต่อไป เราเจอฐานมาแล้วนะครับแล้วก็ แบตนี่คือไฟฟ้าจะหมดเราก็ต้องสร้างไฟฟ้านะครับแล้วผมก็สร้าง <laughs> ฐานของ คน ฐานอากาศนะครับ เพื่อเอาคนลอยมาก่อนนะครับ ด้วยอะไรไม่รู้ทำให้คิดแบบนี้นะแต่ว่าเอาแบบนี้นะครับ ไปเลยนะครับผมเห็นฐานแล้วผมไปเลยนะครับ ขอเจอโอ้มือสั่นเลยนะครับ มือสั่นเลยมึง เพื่อชัยชนะของประเทศไทยนะครับ นั่นนะสีเหลืองเห็นไหมในแมปอะเนื้อขวานะเขาอยู่นั่นอะ ผมก็ปั๊มคนลอยเลยครับ แล้วก็ โอเค โอ้เขาย้ายฐานเขาย้ายฐานเขาย้ายให้มันไม่รู้ แล้วก็ สุดมันไอตัวนั้นก็รู้มากวิ่งเข้าไปเลยครับ ไปเลยครับ เอาไว้ เบนความสนใจนะครับเอาทหารเบนความสนใจนะครับดูว่าเขาจะทำได้ไหมครับเขาทำได้ไหมครับเขาทำได้ไหมครับเรียบร้อยครับขายครับ เข้าไปแล้วเราขายเลยครับเราขายเลยครับ โอเค โอเคจากจุดนี้ เนี่ย unit เราเยอะแล้วนะครับไปเลยครับไม่มีฐานไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีแบบว่าปตอนะปืนสวนอากาศอะไปเลยครับแค่นั้นนะครับ แล้วก็เอา ฐานรถมาแล้วฐานรถมาแล้ว โอเค แค่นี้แหละครับ ลุยครับคราวนี้ โอ้คุมแล้วมันบังคับยากมากนะไม่ได้เล่นนานแล้ว เอาอีกแล้วก็ไป เอาพลร่มไปกดไว้ พลร่มไปกดไว้ พลร่มไปกดไว้นะ ถ้ามีหลายตัวนี่สวยเหมือนกันนะ เขาจะ หลาย user อ่ะเขาจะมาบีบเรานะเขาจะมาบีบเรานะ นี่ยังดีเนี่ย อ่ะ จัดการเลยนะครับ ไม่มีต่อรองนะครับเพื่อชัยชนะของประเทศไทยนะครับ กับชาวต่างชาติไม่มีต่อรองครับ จัดไปครับฆ่าไป คุมไว้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ยอมแพ้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ชัยชนะ กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โห ดีจริงๆ ใครที่สนใจก็เชิญเล่นได้ในเว็บเนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับ เข้าเว็บไปเลยนะครับ game.chronodivide.com นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ล็อกอินเนาะแล้วก็ได้เล่นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้สำหรับสายเรโทรนะ เกมเรโทรนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ